ก็สวัสดีชาว ผู้ศรัทธาพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้จะนำเสนอไอ ในการพิจารณาในแนวทางของผมนะครับ เรื่อง มวลสารโลหะของหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นิยม นะครับพิมพ์นิยมโบราณ ส่วนมากผมจะพิจารณาตามตามนี้นะ คืออย่างทองคำดิบเนี่ย ในสมัยก่อนเนี่ย บางทีเขาใช้ตัวเนี้ยในการทำพิธีกรรม ทางไสยศาสตร์นะครับ บางทีก็ เขาจะเอาไปฝังตามพื้นที่ต่างๆนะครับเพื่อขับไล่ขับไล่สิ่งไม่ดีนะ ก็ประกอบพิธี โดยใช้ความศักดิ์สิทธิ์ของทองคำดิบพวกนี้นะ ก็เอาไปฝังตามมุมตามบ้านตามอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อขับไล่สิ่งไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ตามประเพณีชาวขอมชาวเขมรก็ทำกันนะ ก็โดยส่วนมากผมก็พิจารณาว่าถ้าทำพระมาก็ต้อง เน้นเรื่องมนต์ขลัง ของวัตถุอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ในการพิจารณา หลวงพ่อเงินของผมนะฮะ จะไม่ได้พิจารณาเรื่องตำหนิมากเท่าไหร่นะครับ เนื่องจาก การแต่ง แต่งหุ่นเทียนนะครับ คือแต่งหลายๆคนแต่ละคนก็แต่งไม่เหมือนกันนะ สังเกตจาก ความเป็นคมเป็นเหลี่ยมหรือเป็นเส้นคมๆอะไรอย่างเงี้ยคือการแต่งแต่งจน ภาพลักษณะของจีวรอะไรก็ ดูไม่สวยงามนะครับเป็นเส้นคมๆอะไรไปอย่างเงี้ย ก็อย่างขาขาใช่ไหมปกติขา ปลายขามันจะ ปลายขาท่านนะ จะเป็นแบบ เรียงเรียงขาไปเลยนะ แต่เมื่อบางบางคนแต่งไปก็เหมือนจะเอา ตัดเส้นให้มันคมนะครับ นะตัดเส้นให้มันคม แต่ขาท่านก็จะเรียงอย่างนี้นะตัดเส้นให้คม มันก็เลยจะเป็นเส้นลึกนะฮะ แล้วก็แต่งเทียนไปให้มันเสมออะไรเงี้ย ดูเดี๋ยวเรามาดูลักษณะพิมพ์ พิมพ์นะครับทรง ทรงของท่าน ครับ ทรงของท่านนะครับ ลักษณะทรง ดูกล้ามท่านนะฮะถ้าดูข้างนี้แขนจะใหญ่นะฮะ หูของท่านนะฮะ ก็จะมีย้อยลงมาจะเป็นติ่งๆนะฮะติ่งๆตรงปลายหูเนี่ยเป็นเหมือนนูนๆขึ้นมานะครับ คือบางองค์ เบ้าตาเบ้าอะไรนี่เขาก็จะแต่ง แต่งนะแต่งหุ่นเทียน แต่งเบ้าตาแต่งจมูกแต่งหน้าอะไรเงี้ยนะ คือตัวนี้ไม่ไม่ต้องพิจารณาอะไรมากนะ ให้ดูลักษณะมวลสาร มีสนิมเงินสนิมเขียวสนิมม่วงฮะ ตามลักษณะที่ผมพิจารณาดูนะ ครับ บางองค์ก็มี เม็ดทรายเม็ดอะไรร่วงติดนะครับ นะ ดูลักษณะตรง ตรงมุมนี้นะ มุม เนี่ย บางองค์ก็จะเห็นชัดเจนนะครับคือการกดไปแล้วก็พิมพ์ไม่ชัดนะครับ เรามาดูลักษณะทรงของท่านเวลาตั้งไปนะ คอออกจะเอียงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งแน่นอนให้ดู นะ นี่คือลักษณะก้นนะครับ ดูลักษณะการการ เอียงหัวของท่านนะครับเอียง นะครับ หลวงพ่อเงินที่ผมพิจารณานะครับ พิจารณาตามมวลสารของตัวนี้นะคือ ยิ่งเราแช่น้ำก็ยิ่งจะเปล่งนะครับเปล่งขึ้นมาเลย นะครับ ก็เรียกว่าธาตุน้ำ ใช้น้ำในการ เป็นสายนี่นะครับ แช่ไว้ แช่ไว้หนึ่งคืนลองดู มันจะเปล่งรัศมีออกมานะครับ ขึ้นสนิมม่วงสนิมเขียวสนิมเหลืองเอ้ยสนิมแดงสนิมอะไรเงี้ย นะ พอเราเราจับเอามาดู ครับ ความเปล่งความออร่าก็จะขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เรียกว่าธาตุน้ำ นะครับพิมพ์ธาตุน้ำ นี่นะครับทองคำดิบสมัยโบราณที่เขาใช้กันทำพิธีกรรมต่างๆนะ พอเราจับพระขึ้นมาเห็นไหม ความออร่าของท่านก็จะขึ้นมานะครับ นี่คือลักษณะที่ผมพิจารณาหลวงพ่อเงินครับ จะมีความ เปล่ง รัศมีขึ้นมานะ รูปองค์ทรงผิวตาม ความเก่าความ เนิ่นนานนะครับ ลักษณะแขนขาก็ถ้าไม่ตะไบ ไม่แต่งไส้แบบก็จะอวบอิ่มอย่างนี้นะครับเส้นจีวรเส้นอะไรอย่างเงี้ย ผู้คนไปพิจารณาในเตลิดไปในเรื่องของ ความคมชัดตำหนินะครับ สภาวะของเส้นแบบเส้นอะไรแต่ละท่าน ช่างหลวงช่างชาวบ้านแต่งก็ไม่ แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับทำออกมา ดูข้างหลังนะครับ เห็นไหมฮะ การนั่งยืนองค์ ของหลวงพ่อเงิน ไหล่ อีกหนึ่ง กับไหล่อีกฝั่งหนึ่งครับความสูงต่ำ ซอกคอนะฮะแล้วก็ หูของท่าน นะครับ จะโค้งโค้งเหมือนสมเด็จพระสังกัจจายน์นะฮะ ทั้งสองข้างนะครับ อันนี้คือ พระพิมพ์ ทรงนี้นะ บางท่านก็ จะมีที่แต่งปากแต่งอะไรชัดเจนนะครับแต่งเบ้าตานะครับ แล้วก็แต่งเส้น จีวรฝั่งแขนฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเส้นมือ เส้นมือตัวนี้ก็ ติดไม่ติดนะครับ ก็จะมี มีเส้น เส้นนะครับเส้น ที่พาดลงใต้แขนนะครับอาจจะนี่นะฮะ ลางๆเข้าไปนะครับไม่ค่อยติด นะครับ ลักษณะซอกมือ ตรงนี้ก็เกิดจากความร้อนร้อนจัดนะครับอุณหภูมิความร้อนอยู่กับตรงนี้ เยอะเกินไปก็ทำให้เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับการระบายความร้อน ทฤษฎีการหล่อก็เป็นอย่างนี้ ที่ผมก็ไปอยู่โรงหล่อมา หล่อรถยนต์และแม็กรถยนต์นะหลายปีอยู่ อยู่ในส่วนผสมของสตรอนเซียมแมกนีเซียมอะไรพวกทุกอย่างเช็คความแข็งอะไรเงี้ย ก็พอ ศึกษารู้แบบนี้มานะครับ โดยส่วนมากถ้าตะกอนทรายเอาออกไม่หมดก็จะตกอยู่บนเศียรท่าน แต่ว่าถ้า มีการ เอาออกดีๆก็เศียรก็ จะ ไม่ค่อยมีฝุ่นเท่าไหร่นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็เกี่ยวกับ ความ แห้งของแบบด้วยนะครับไส้แบบ นะครับพอเทียนลายออกปั๊บมันจะไปเคลือบ เคลือบตรงไอ้ ไส้แบบในนะที่มันหลุดออกนะมันจะเป็นเนียนๆออกมานะ บางตัวออกไม่หมดก็จะเป็น รอยทรายรอยหินนะ ดู ใต้ฐานนะใต้ฐาน นะครับ ลักษณะ นะครับ มันก็เอาอะไรไปกดไปอะไร อย่างว่ามวลสารของพวกเศษหินเหล็กไหลนี่ ถ้าบางคนว่าก็คือเอาไปผสมกับมวลสารของนี้ไม่ได้นะ มันจะไม่เข้ากัน มวลสารต่างกันคือมีทางเดียวก็คือเอาไปหย่อนใส่ตรงก้นที่หลังนะ พวก เหล็กน้ำพีเหล็กอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากก็จะอยู่ในตัวของพระเองนะฮะ องค์นี้ก็ มันก็หล่อออกมาแล้วก็แต่ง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 ก็ มันไม่ค่อยเจียเท่าไหร่นะไม่ได้เจีย ไม่ได้ตะไบ นะครับตะไบขอบนิดๆนะครับตะไบ ตะไบละเอียด นะครับปาดปาดออกนี่ก็รอยยุบรอยแหว่งนะเห็นไหม เป็นชั้นเบ้านะครับเป็นชั้นเบ้าของฐาน นะครับรอยประกบ นี่นะฐานจะเป็นลึกๆแบบนี้ นะครับ ดูชัดเจนนะครับรอย สนิมรอยอะไรเนี่ยฮะ สังเกตว่าตัวเนี้ย ลาหลอมออกมาเนี่ย ของทองมวลหนาแน่นกว่า แต่พวกที่เป็นสนิมดงสนิมแดงมันจะลอยอยู่ข้างบนนะทฤษฎีของการหล่อเวลาเราตัก องค์แรกๆที่เทเข้าไปก็จะเป็น พวกสีแดงสีอะไรเยอะไงจะออกขึ้นสนิมแดงสนิมอะไรเยอะนะ พอช่วงหลังๆก็จะเป็นเข้มมวลทองอย่างเดียวนะ แต่ผมว่าองค์ที่มีสี เข้มๆสนิมอะไรเงี้ย น่าจะมีความขลังมากนะ เห็นไหม อันนี้คือทองคำดิบนะครับ สมัยก่อนครับเห็นไหมมีสนิมทุกอย่าง เวลาเราเอาไปแช่น้ำก็ออร่านะครับออร่า